สวัสดีค่ะนักศึกษานะคะ วันนี้ก็อาจารย์ก็จะสรุปภาพรวมในการที่เราเรียนวิชานี้นะคะ ตั้งแต่ที่สอบตั้งแต่บท คือจะสอบ midterm ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่ห้า ดังนั้นก็จะเป็นสรุปภาพรวมจากบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าเลยนะคะ โดยอาจารย์จะขอเริ่มจากตัวสรุปตัวแรกนะคะ เวลาเราเรียนวิชานี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงทั้งเวลาเรามองภาพเนาะ เราต้องมองภาพทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งของกิจการนะคะ และก็ฝั่งของตัวของผู้สอบบัญชีนะคะอ่าโดยกิจการนะคะ มีบุคคลที่ดูแลจัดให้มีนักบัญชีนะคะ จัดให้มีการทำบัญชีก็คือผู้จัดการ ซี อี โอ นะคะของกิจการนะคะ ส่วนฝั่งของผู้สอบบัญชีนะคะ ฝั่งของผู้สอบบัญชีก็คือ ซี พี เอ หรือ Auditor นั่นแหละนะคะ อันเดียวกันนะคะ เวลาเรามองเราต้องมองทั้งสองฝั่งนี้นะคะ ฝั่งของกิจการและฝั่งของผู้สอบบัญชี โดยนะคะ ฝั่งของกิจการจะมีในเรื่องของความเสี่ยงนะคะ ที่สำคัญของกิจการอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือเราจะมองสองก้อนนะคะ ก้อนที่หนึ่งและความเสี่ยงในก้อนที่สองนะคะอาจารย์ขอกล่าวถึงความเสี่ยงก้อนแรกก่อนนะคะ ความเสี่ยงก้อนแรกนะคะ เราเรียกว่า inherent risk นะคะ อาจารย์ขอย่อเป็น ไอ อาร์ นะคะ แต่บัดนี้ไปนะคะ ถ้าอาจารย์เรียก ไอ อาร์ ก็คือความเสี่ยงสืบเนื่องนะคะ แล้วต่อมานะคะ ความเสี่ยงตัวที่สองของกิจการก็คือความเสี่ยงในเรื่องของ ซี อาร์ นะคะ ซี อาร์ ได้แก่อะไร ความเสี่ยง ซี อาร์ ของกิจการนะคะ ความเสี่ยง ซี อาร์ เนาะ ความเสี่ยง ซี อาร์ ก็คือได้แก่ จะมีตัวย่อยอยู่สองตัวนะคะ ก็คือระบบบัญชีนะคะ ระบบบัญชีอาจารย์ขอใช้ตัวย่อว่า เอ เอส นะคะ บวกกับ ไอ ซี เอ เอส ก็คือ Accounting System ส่วน ไอ ซี นะคะก็คือ internal control internal control นะคะ อาจารย์ใช้ตัวย่อว่า ไอ ซี ซึ่งสองตัวนี้มันมีความเสี่ยงตรงที่ว่ากิจการนะคะ เมื่อมีสองตัวนี้แล้ว ระบบบัญชี กับระบบควบคุมภายในแล้ว แล้วกิจการออกแบบมาเนี่ยเหมาะสมไหมนะคะ ประเด็นมันคือว่าเมื่อมีแล้วเนี่ยออกแบบเหมาะสมหรือไม่ เช่น การแบ่งแยกหน้าที่งานนะคะ ฝ่ายการเงินฝ่ายบัญชีนะคะ อยู่ในคนคนเดียวกันไหม มีการควบคุมภายในเวลาสั่งซื้อเนี่ย มีคนตรวจสอบค่าใช้จ่ายใบเสร็จต่างๆหรือไม่นะคะ เนี่ยก็คือออกแบบมาระบบบัญชีอะพูดง่ายๆ เราเราเรียนระบบบัญชีผ่านมาแล้วเราคงนึกออกนะคะ ฝ่ายบัญชีเป็นผู้บันทึกบัญชีต้องแยกหน้าที่จากฝ่ายการเงินอย่างเงี้ยเป็นต้น ซึ่งอ่ะโอเค ถ้ามีระบบบัญชีมาแล้วเนี่ย แต่ว่าปฏิบัติตามหรือไม่นะคะอ่าปฏิบัติตามหรือไม่นะคะแล้วไอ้ระบบสองระบบเนี้ยถ้ามันมีประสิทธิผลนะคะ มันจะต้องมีการที่กิจการจะต้องมีระบบบัญชีที่สามารถป้องกันความเสี่ยงได้นะคะ ความเสี่ยงเราเรียกว่าใช้อักษรย่อตัว P เนื่องจากว่ามันเป็นคำย่อของคำว่า P ก็คือ preventive preventive ภาษาไทยก็คือคำว่าป้องกันนะคะ และกิจการถ้ามีระบบบัญชีและระบบควบคุมภายในที่ดีต้องมี พี ดี ซี นะคะอ่า พี ดี ซี เนาะ ส่วนตัว D D ก็คือ Detective Detective ก็คือตรวจพบ เมื่อมีความเสี่ยงแล้วตรวจพบได้ไหมอ่าสามารถตรวจพบได้ไหม C นะคะ เป็นตัวย่อของคำว่า corrective corrective ก็คือเมื่อมีข้อผิดพลาดแล้ว กิจการสามารถแก้ไขได้หรือไม่นะคะ นั่นก็คือ preventive นั่นเองนะคะ โดยนะคะภาพรวมจะอยู่ตรงนี้นะคะ สรุปความเสี่ยงของกิจการนะคะ มีอยู่สองอย่างก็คือ ไอ อาร์ กับ ซี อาร์ นั่นเอง ไอ อาร์ คือความเสี่ยงสืบเนื่องนะคะ ซี อาร์ คือความเสี่ยงจากการควบคุม และสองระบบนี้นะคะ ออกแบบมาต้องมีการป้องกันตรวจพบและแก้ไขได้ ดังนั้นนะคะ เมื่อมีระบบแล้วนะคะ จะต้องทำให้มันมีประสิทธิผลด้วยนะคะ อาจารย์ขอใช้คำว่ามีประสิทธิผลเป็นมีปสผนะคะ โดยที่กิจการมีความเสี่ยงที่ป้องควบคุมได้กับควบคุมไม่ได้เนาะ แต่สิ่งที่กิจการจะต้องปฏิบัติก็คือกิจการจะต้องมีการส่งงบการเงินไปยังผู้สอบบัญชีนะคะ และเจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ จะต้องให้การรับรองว่าถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยง ไอ อาร์ กับ ซี อาร์ ก็ตาม แต่กิจการก็คือสามารถที่จะจัดทำงบการเงิน หรือเราเรียกว่า management assertion นะคะ management assertion management assertion คืออะไรนะคะ จริงๆเราเรียนมาแล้วในบทที่สามนะคะ แต่ขอทบทวนก็คือ management assertion ก็คือสิ่งที่ผู้บริหารให้การรับรองในงบการเงินว่างบการเงินฉันถูกต้องนะคะ assertion นะคะ ซึ่งหลักใหญ่ๆนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม งบนะคะ อันนี้นักศึกษาเปิดดูบทที่ สาม ประกอบกันนะคะ โดยงบแรกนะคะ งบที่สอง และงบที่สามนะคะ อ่า งบแรกนะคะ นะงบแรกก็คือ พี แอล Profit and Loss นะคะ ก็คืองบกำไรขาดทุน ถ้านักศึกษาเปิดไปดูหนังสือจะอยู่ในหน้า สามขีดสิบเอ็ด นะคะ โดยที่ผู้บริหารให้การรับรองไว้ว่าการจัดประเภทรายการ เหตุการณ์ของบัญชีที่ตรวจสอบนะคะ ก็มันมีงบกำไรขาดทุนนั้นมีรายการขายเกิดขึ้นจริงนะคะ มีการบันทึกครบถ้วน มีความถูกต้องนะคะ แล้วก็ตรงตามงวดบัญชีนะคะ การจัดประเภท ภาษาอังกฤษก็จะประกอบไปด้วย occurrence นะคะ completeness นะคะ accuracy cut off และ classification ตอนนั้นอาจารย์ให้ตัวย่อนักศึกษาว่าเป็นคำว่า O C A C C ก็คือ O C A C เนาะ O C ก็คืออะไรคะ O C ก็คือ occurrence ขายเกิดขึ้นจริงนะคะ C ก็คือ completeness completeness ก็คือการบันทึกครบถ้วนนะคะ keyword ก็คือเมื่อมีรายการขายเกิดขึ้นแล้วเราบันทึกขายได้อย่างครบถ้วนไหม A ก็คือจำนวนเงินถูกต้อง C แรกก็คือ cut อ่า C แรกก็คือการ cut off ก็คือการตัดยอดตรงตามงวดบัญชี ขายเกิดในงวดบัญชีนี้จริง ไม่ใช่ว่าขายงวดนี้ แล้วเราเลื่อนการรับรู้ไปเป็นงวดหน้า อย่างเงี้ยเป็นต้น ส่วนการจัดประเภทรายการก็คือเราแยกประเภทนะคะ จัดรายการขาย การรับรู้รายได้ได้อย่างถูกต้องนะคะ การจัดประเภทรายการนะคะ ค่านายหน้าไม่บันทึกในบัญชีต้นทุนขาย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือตัวแรกนะคะ ถ้าในหนังสือก็คือการจัดประเภทรายการและเหตุการณ์ของงวดบัญชีที่ตรวจพบกอไก่นะคะ ส่วนขอไข่จะกล่าวถึงในเรื่องของ Balance Sheet นะคะ หรืองบดุล งบดุลนะคะ อาจารย์ก็ให้ตัวย่อเป็น เอ่อ อาจารย์ให้ตัวย่อเป็น อาจารย์ขอให้ตัวย่อตรงนี้แล้วกันนะคะ พี ซี อาร์ วี นะคะ จริงๆมันมีสี่ตัวเนาะ พี ซี อาร์ วี พี ซี อาร์ วี อย่างงี้ก็ได้ E ก็คือจริงๆมันมีแค่ E นะคะ มี Right and Obligation นะคะ มี Completeness แล้วก็มี Valuation นะคะ อ่า มี มีสี่ตัวนะคะ ก็คืออาจารย์ให้มันแบบออกเสียงจะได้แบบว่า จะได้แบบจำได้ง่ายๆนะคะ ออก แอค พี ซี อาร์ วี เนี่ยเป็นต้นนะคะ ก็คือในงบดุลนะคะ จะต้องมี assistance ก็คือความมีอยู่จริง คือสินทรัพย์หนี้สินนะคะ สินทรัพย์เป็นกรรมสิทธิ์ของกิจการ หนี้สินเป็นภาระผูกพันของกิจการจริงๆนะคะ C ก็คือไอ้บัญหนี้สินนั้นลูกหนี้สินทรัพย์บันทึกไว้อย่างครบถ้วน ส่วน R ก็คือ Right and Obligation คือลูกหนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของกิจการนะคะ เจ้าหนี้เป็นภาระผูกพันของกิจการก็คือตัว R นะคะ ก็คือตัว R ส่วน V ก็คือ valuation ก็คือลูกหนี้มีการหักค่าเผื่อสินทรัพย์ถาวรมีการหักค่าเสื่อมราคาได้อย่างถูกต้องนะคะ มันก็จะรวมแสดงมูลค่าและการปันส่วนไปด้วยเนาะว่า คือสินทรัพย์ที่เราซื้อมาเรามีการปันส่วนก็คือหักค่าเสื่อมราคาตามอายุการใช้งานจนสินทรัพย์นะคะ สินทรัพย์ก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าค่อยๆหมดอายุการใช้งานไปจนเหลือราคาซากนะคะ หรือมูลค่าซากของสินทรัพย์นั่นเองนะคะโอเค ต่อไปนะคะ งบตัวสุดท้ายก็คือในเรื่องของการแสดงรายการและการเปิดเผยนะคะ นั่นก็หมายถึงหมายเหตุประกอบงบการเงินหรือโน้ตนั่นเองนะคะ เอ้า ขอโทษ โน้ตนะคะ โน้ตก็คือหมายเหตุประกอบงบการเงิน หมายเหตุประกอบงบการเงินก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ ตัวที่เป็นตัววัดนะคะ ก็คือ เอ่อ เกิดขึ้นจริง สิทธิและภาระผูกพันรวมอยู่ด้วยกันนะคะ ความครบถ้วนนะคะ ความครบถ้วน การจัดประเภทรายการนะคะ การจัดข้อมูลที่มันเข้าใจง่ายนะคะ ความถูกต้องและการแสดงมูลค่านะคะ อาจารย์ก็ให้ง่ายๆเลยนะคะ ออกค่านะคะ มีสี่ตัวเนาะ อ่า ออกค่า occurrence นะคะ ตรงเนี้ย ก็จะมีในเรื่องของ เอ่อ อาร์ วี ด้วยนะคะ ก็คือ Right and Obligation ก็คือเกิดขึ้นจริงอะ สิทธิและภาระผูกพันมันเกิดขึ้นจริง เรามีเจ้าหนี้ลูกหนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ มี C ตัวแรกนะคะ ก็คือ Completeness ลูกหนี้สินทรัพย์บันทึกไว้อย่างครบถ้วน จัดประเภทรายการนะคะ มีการหักค่าเผื่อ มีการหักค่าเสื่อมราคานะคะ บันทึกถูกต้องก็คือแสดงยอดสุทธิของลูกหนี้ เจ้าหนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ คิดดอกเบี้ย คิดดอกเบี้ยจ่ายให้กับเจ้าหนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ เราจะเรียกรวมๆว่าออกค่านะคะ หรือเราอาจจะใช้เทคนิคการจำอื่นๆก็ได้เพื่อให้ความครบถ้วนเนาะ เราก็อาจจะใช้อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะ นักศึกษาอาจจะแบบจำแบบนี้ได้ก็คืออาจจะเป็นป้าโค อาร์ วี อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ P A C O R V เดี๋ยวนะ เอาอ่า พี เอ ก็คือ Presentation ใช่ไหมคะ Presentation ก็คือการจัดประเภทรายการนะคะ หรือการแสดงรายการ การเปิดเผยข้อมูลเนี่ย จะต้องมีความถูกต้องนะคะ C ก็คือมีการครบถ้วนนะคะ Obligation Right and Obligation นะคะ เอ่อ ตัว O ขออภัย ตัว O ก็คือ Occurrence เกิดขึ้นจริงนะคะ เป็นกรรมสิทธิ์ของกิจการ มีการวัดมูลค่าได้อย่างถูกต้อง มีการแสดงมูลค่าได้อย่างถูกต้องนะคะ เนี่ยอาจจะใช้ตัวย่อตัวนี้ ให้มันครบถ้วนมาตรงนี้ก็ได้ หรือจำง่ายๆเราทราบอยู่แล้ว ออกค่าตามตามตัวอักษรตัววัดเลยก็ได้นะคะ O เกิดขึ้นจริง C ครบถ้วน C ตัวที่สองจัดประเภท A ตัวที่สี่ก็คือความถูกต้องเนี่ยเป็นต้นนะคะ ดังนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าฝั่งของกิจการนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความเสี่ยงสองตัว ผู้บริหารให้การรับรองในงบการเงินนะคะ ว่างบการเงินฉันวัดได้จริง เกิดขึ้นจริงอะเนาะ วัดได้จริง เกิดขึ้นจริงนะคะ มี มีการบันทึกรายการเรียบร้อยแล้ว อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือในฝั่งของกิจการนะคะ ในฝั่งของกิจการ ต่อมานะคะ อาจารย์จะพูดถึงในฝั่งของผู้สอบบัญชีนะคะ ฝั่งของผู้สอบบัญชีนั้นนะคะ สิ่งที่ผู้สอบบัญชีจะต้องทำนะคะ ขอใช้ปากกาสีเดียวกันนะคะ ในฝั่งของผู้สอบบัญชีนะ สิ่งที่ผู้สอบบัญชีจะต้องทำนะคะ ก็คือ ตัวของผู้สอบบัญชีหรือ ซี พี เอ ซี พี เอ เมื่อเข้าไปตรวจกิจการนะคะ หัวใจสำคัญเลยนะคะ ผู้สอบบัญชีจะต้องทำความเข้าใจนะคะ ตัวของผู้สอบบัญชีจะต้องทำความเข้าใจในระบบบัญชีนะคะ ผู้สอบบัญชีจะต้องทำความเข้าใจในระบบบัญชีและระบบควบคุมภายในของกิจการนะคะ หัวใจสำคัญก็คือทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจฝั่งของกิจการ เมื่อรู้แล้วว่ากิจการนั้นมีความเสี่ยงสืบเนื่องและความเสี่ยงจากการควบคุม ผู้สอบบัญชีนะคะ ก็จะต้องมาประเมินความเสี่ยง หรือเราเรียกว่า risk assessment นะคะ risk assessment ก็คือการประเมินความเสี่ยง Risk Assessment นะคะ การประเมินความเสี่ยง ประเมินว่า คือพูดง่ายๆก็คือประเมิน risk นั่นแหละ ประเมินความเสี่ยงของกิจการว่าถ้าสมมติว่าการควบคุมภายในมันไม่มีประสิทธิผลล่ะ การควบคุมภายในของกิจการมีประสิทธิผลหรือไม่มีประสิทธิผล ถ้ามีประสิทธิผลแสดงว่าความเสี่ยงของกิจการเนี้ยต่ำอยู่ในระดับต่ำนะ ความเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งที่มันมันไม่ถูกต้องอยู่ในระดับต่ำ แต่ถ้ากิจการมีระบบบัญชีกับระบบควบคุมภายในที่ไม่มีประสิทธิผล ความเสี่ยงของกิจการนี้มันก็สูง คือ risk assessment ก็คือประเมินความเสี่ยงในฝั่งของกิจการว่าอยู่ในระดับใดนะคะ จากนั้นผู้สอบบัญชีก็จะตอบสนองความเสี่ยง การตอบสนองของผู้สอบบัญชีในเรื่องของความเสี่ยงก็คือการตรวจสอบนั่นแหละ ก็คือการปฏิบัติงานของผู้สอบนั่นแหละ ถ้ากิจการมีความเสี่ยงสูง จะใช้วิธีการตอบสนองความเสี่ยงด้วยการเก็บหลักฐานที่มันมาก อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต้องเก็บหลักฐานปริมาณมาก รายการบัญชีมีหนึ่ง สมมุติว่าลูกหนี้มีอยู่ หนึ่งพัน ราย ก็ต้องเก็บหลักฐานของลูกหนี้ หนึ่งพัน ราย ให้เป็นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเก็บหลักฐานอย่างแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นเอง นี่ก็คือการตอบสนองความเสี่ยง แต่ในขณะตรงกันข้าม ถ้าสมมติว่ากิจการไหนที่มีการควบคุมภายในที่มีประสิทธิผลดีอยู่แล้วนะคะ ผู้สอบบัญชีก็จะอาจจะเก็บหลักฐานนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บหลักฐาน มากนักนะคะ หรือเลือกเฉพาะรายการที่ผิดปกติสุ่มมาตรวจสอบอย่างเงี้ยเป็นต้น ไม่ได้เลือกมาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกรณีที่กิจการมีประสิทธิผลในการในระบบบัญชีแล้วก็การควบคุมภายในของกิจการนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมๆนะคะ เวลาเราดูเนาะ เราดูสายสีดำของฝั่งกิจการ ส่วนสีน้ำเงินเป็นฝั่งของผู้สอบ อันนี้ก็คือเราเรียนถึงบทที่ห้าใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องมาดูตรงนี้นะว่า เมื่อฝั่งของ ซี พี เอ นะคะ ฝั่งของ ซี พี เอ นะคะ ทำความเข้าใจในฝั่งของ อ่า กิจการแล้วนะคะ ซี พี เอ เนี่ยทำความเข้าใจกิจการแล้ว แต่ตัวของ ซี พี เอ เองก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกัน โดย ซี พี เอ จะมีความเสี่ยงอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ สาม ตัวนะคะ หนึ่ง นะคะ สอง นะคะ ความเสี่ยง และ สาม อ่า ความเสี่ยงแรกนะคะ ความเสี่ยงแรกนะคะ ก็คือ ไอ อาร์ ซี อาร์ อันนี้ก็คือที่เราเรียนบทที่ห้าถูกไหม แล้วก็ ดี อาร์ นะคะ ไอ อาร์ ความเสี่ยงของผู้สอบบัญชี ไม่ได้เกี่ยวกับการควบคุมภายในนะคะ ก็คือเกี่ยวกับของกิจการ ถูกไหม เกี่ยวกับกิจการว่ามันจะมีสองอย่างนะคะ ซึ่งนักศึกษา นักศึกษาสามารถดูได้บทที่ห้านะคะ ความเสี่ยงของผู้สอบบัญชีตัวแรก ไอ อาร์ ไอ อาร์ มาจากอะไรนะคะ ไอ อาร์ ก็คือความเสี่ยงในระดับงบการเงินนะคะ ความเสี่ยงสืบเนื่องก็คือมาจากในเรื่องของความเสี่ยงในระดับงบการเงิน Financial Statement Level นะคะ คือความเสี่ยงในระดับงบการเงินก็คือสิ่งที่ผู้บริหารให้การรับรองไว้นะคะ เป็นความเสี่ยงสืบเนื่องอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ผู้สอบบัญชีไม่สามารถควบคุมได้ มันขึ้นอยู่กับลักษณะของกิจการ ในเรื่องของผู้บริหาร ในเรื่องของความซื่อสัตย์ของผู้บริหารเนี่ย เนี่ยเป็นความเสี่ยงในเรื่องของระดับงบการเงินนะคะ แล้วก็ตัวที่สองก็คือความเสี่ยงในเรื่องของความเสี่ยงจากการ ความเสี่ยงของผู้สอบบัญชีตัวที่สองนะคะ ก็คือความเสี่ยงสืบเนื่องจากสิ่งที่ผู้บริหารให้การรับรองไว้นะคะ ก็คือความเสี่ยงใน เอ่อ ความเสี่ยงในเรื่องของบัญชีอะในเรื่องของ accounting นะคะ ในเรื่องของความเสี่ยงสืบเนื่องในเรื่องการจัดทำบัญชีของกิจการน่ะนั่นแหละนะคะ เป็นความเสี่ยงสืบเนื่องในฝั่งของผู้สอบบัญชีนะคะ อันนี้ก็คือความเสี่ยงแรกนะคะ มีสองตัวนะ มีความเสี่ยงระดับงบการเงิน และความเสี่ยงจากสิ่งที่ผู้บริหารให้การรับรองไว้นะคะ ส่วนตัวที่สองก็คือความเสี่ยงของกิจการนะคะ ในเรื่องของการควบคุมภายในที่ที่เราพูดเอาไว้อะตั้งแต่ตอนต้นว่า ระบบบัญชีกับระบบควบคุมภายในที่ดีจะต้องมี พี ดี ซี ถูกไหมคะ จะต้องมีตัวนี้ พี ดี ซี แต่ผู้สอบบัญชีนะคะ จะเกิดความเสี่ยงก็ต่อเมื่อ ระบบควบคุมภายในของกิจการนั้นหรือ ซี อาร์ นะคะ ไม่สามารถที่จะระบบ พี ดี ซี เนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันตรวจพบแก้ไขได้ ดังนั้นผู้สอบบัญชีก็ต้องไปดูตัวโคโซ่ห้าข้อนั้น ว่าทำตามโคโซ่ห้าข้อไหม ถ้าโคโซ่ห้าข้อไม่ครบก็ถือว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการควบคุมภายในหรือ ซี อาร์ นั่นเองนะคะ ต่อมาความเสี่ยงสุดท้ายเราเรียกว่า ดี อาร์ ดี อาร์ ก็คือถือว่าเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากตัวของผู้สอบบัญชีโดยตรงนะคะ นี่ ไอ อาร์ กับ ซี อาร์ เนี่ยเขาถือว่าเป็นความเสี่ยงที่มาจากฝั่งของกิจการนะคะ เราเรียกว่า ไอ อาร์ คูณ ซี อาร์ ก็คือฝั่งของกิจการทั้งนั้นเลย ไอ อาร์ คูณ ซี อาร์ จะได้ อาร์ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็ม เอ็ม คืออะไร อาร์ เอ็ม เอ็ม ก็คือ Risk Material Misstatement Risk Material Misstatement ก็คือความเสี่ยงในเรื่องของงบการเงินจะแสดงข้อมูลขัดต่อข้อเท็จจริง อันเป็นสาระสำคัญนะคะ อาร์ เอ็ม เอ็ม นั่นเอง เมื่อ ไอ อาร์ คูณกับ ซี อาร์ จะเกิด อาร์ เอ็ม เอ็ม อาร์ เอ็ม เอ็ม ก็คือความเสี่ยงของกิจการนั่นแหละว่างบการเงินนั้นมันไม่ถูกต้องหรือบิดเบือนนะคะ อันนี้อาจารย์พูดถึง ไอ อาร์ กับ ซี อาร์ นะ แต่ว่าผู้สอบบัญชีเป็น คือต้องต้องใช้ ถ้าสมมติว่ากิจการมี ไอ อาร์ ซี อาร์ สูง ผู้สอบบัญชีก็มีความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกัน ที่งบการเงินมันจะแสดงข้อมูลขัดต่อข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญ แต่มันเป็นก็เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากฝั่งของกิจการ ส่วน ดี อาร์ นะคะ เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นโดยตรงของผู้สอบบัญชี เช่น ผู้สอบบัญชีใช้วิธีการตรวจสอบที่มันไม่โอเค ไม่โอเคยังไงก็คือการตรวจสอบเนื้อหาสาระหรือ substantive test เนี่ยไม่เพียงพอ ผู้สอบบัญชีนะคะ เกิด risk material misstatement นะคะ ผู้สอบบัญชีถ้าเกิด risk state risk material misstatement สูง ผู้สอบบัญชีต้องขยาย net จำได้ไหม net คืออะไร net ก็คือ N E T net ก็คือ nature nature ก็คือขยายวิธีการตรวจสอบเพิ่มขึ้นนะคะ net ก็คือใช้วิธีการตรวจสอบที่มันมากขึ้น เดิมอาจจะใช้วิธีการตรวจสอบแค่ตรวจสอบเอกสาร ก็อาจจะเพิ่มวิธีการตรวจสอบ เช่น สังเกตคำนวณเพิ่มเติม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้ N ก็คือวิธีการตรวจสอบ Extend ก็คือจะต้องสุ่มตัวอย่างขอบเขตการตรวจสอบเนี่ยให้มากขึ้น T ก็คือ timing นะคะ เอ็น ที อี ก็คือ timing ก็คือช่วงจังหวะระยะเวลาในการตรวจสอบนะคะ ถ้าเป็นงบกำไรขาดทุนก็ตรวจสม่ำเสมอนะคะ ตรวจกลางปีด้วยนะคะ แต่ถ้าตรวจงบดุลก็คือจะต้องตรวจตอนสิ้นปีอย่างเงี้ยเป็นต้น เราต้องรู้ว่างบอะไรรายการบัญชีอะไร ตรวจตอนไหนกลางปีหรือสิ้นงวดนะคะอ่านั่นก็คือความเสี่ยงในฝั่งของผู้สอบเนาะนะคะเอ่อทีนี้อ่านักศึกษาเข้าใจความเสี่ยงสองฝั่งแล้วนะคะผู้สอบบัญชีก็มีความเสี่ยงจากการที่เข้าไปตรวจกิจการนะคะ ตัวกิจการก็มีความเสี่ยงจำเพาะของกิจการเองอ่ะทีนี้ยังไง สมมุติว่าผู้สอบบัญชีนะคะ เข้าไปตรวจ